ลมลมลม
ลมลมพัดลมเหรอ พัดลมคือแฟนไหมลูก ใช่ไหมลูก พัดลมใช่แฟนไหม
ไม่ไม่
แฟนพัดลมไหมลูก แฟนใช่พัดลมไหมเอ่ย
เป็น
แฟนลูกแฟน แฟนพัดลมมันเดียวกันไหมลูก ใช่ไหม
มีบอลม
อ่ะกระต่ายและบิดหรือเปล่า และบิดกระต่ายใช่ไหมลูก และบิด
นั่งนั่ง
นั่งนั่ง นั่งทับใช่ไหม และบิดใช่กระต่ายไหม และบิดกระต่าย
ปูดำ
<laughs> จับปูดำ และบิดกระต่าย
จับปูลา
Cat แมว Cat แมว ปีเตอร์ rabbit cat แมว
เอาไหม
Duck เป็ดใช่ไหมลูก Duck เป็ด Frog กบ Frog กบไหน Frog กบ Frog อยู่ไหน Frog อยู่ไหน
นี่
Frog กบ Crab ปูใช่ไหม Frog กบ Crab ปู
บาบุม
อะ
บุม
ใช่ไหม
บุมบุมบุม
Rabbit อยู่ไหน Rabbit อยู่ไหนลูก rabbit
มุมมุม
Rabbit อยู่ไหนเอามาสิเอา rabbit มา Rabbit มาให้แม่ดู Rabbit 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 มาให้มาม่าเร็ว rabbit มาให้มาม่าดูหน่อยสิ ไหนมาให้มาม่าดูหน่อย
บาบา
ไหน rabbit อยู่ไหนลูก
มุตมุต
Rabbit อยู่ไหนมาดูหน่อย
น้อยหน่อย
Rabbit rabbit
ปุม
Rabbit อยู่ไหนครับ
แบ นแบน
แฟนพัดลม Rabbit ล่ะ Rabbit
เก๋
ตาเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ สวัสดีจ้าเอ๋ตัวเองเหรอสวัสดีครับเจ้าสัวอีกคนในกล้องสวัสดี เจ้าสัวอีกคนอยู่ในกล้องเหรอลูกสวัสดีเจ้าสัวอีกคนเหรอสวัสดีครับเจ้าสัวน้อยสวัสดีครับลุงไม่ใช่ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไหน rabbit น่ะ Rabbit เอามาดูซิ rabbit ของเจ้าสัวอยู่ไหนเอ่ย
จับปูดำ
จับปูดำขยำปูนาเจ้าสัวจับปูดำเหรอในปูหนูอ่ะ ปูหนูล่ะลูก ปูอยู่ไหนลูก ปู
ปูดำ
ปู ปูอยู่ไหนครับ ปูอยู่ไหนลูกเออ
อัพดาว
Up and down up up and down ลูก up up and down
อัพ
Up ขึ้น down ลงลูก ปูอยู่ไหนลูก ปูอยู่ไหนครับ Crab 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 crab
ก็ปูดำ
Crab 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 อ้าว เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยหมา
บ้า
โอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออโอ้ยเห็นไหมหัวโนไหม แค่นี้ก่อนครับตาสัว